สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ช่องพี่ X Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ วันนี้พามาเบิ่ง เอารอยขุน ชะโลเล่สาว แล้วก็ไทบ้านครับแล้วก็แม่ลูกราคาพอฟัง18 ธันวาคม 2563 ครับ ตลาดงัวส้มป่อยน้อยเด้อโอเคตามผมมามือหลัก มาสายในพี่น้องไปดีไปเฮ็ดงัวในคอกมา8 โมงอ่ะ งัวหลายครับคนก็หลายมือหลัก เพราะว่างัวน้องฟ้ากัน ตัวเก่า
ไม่ขยับดีนะได้นะ
เท่าไรครับค่ามันนี่
6,500
16,500ของ7 เดือนโอ้สองวะ <laughs> เอาพี่น้องล่ำผิด26,500ครับ ตัวเมีย6 เดือน7-8 เดือนแล้วครับ สูงวัน110 26,500 บาทราคาห้องต่อรองได้26,500พี่น้องคอมเมนต์มาเล่แม่สาว เล่สาว ค่ามันเท่าไหร่ครับนี่
26,500คือกัน
โอ้ราคาสำคัญครับ26,500 บาท ประมาณ120บวก สูง เล่สาวอ๋อ26,500 บาทราคาห้องครับต่อรองไหน
เออหวัดดีวันนี้มาซื้องัว
เอาสวัสดีครับ <laughs>
มันไปซื้อมันนอกว่าไหนมันแพง
เออบอก
เออมารอเบิ่ง
เบิร์ดระบอกว่าอยู่เงิน
มีซื้อไปมื้อนั้นตัวหนึงไปเลี้ยงไว้ก่อน ช่วงนี้มันขายบ่ทันได้ก็ปล่อยมัน
ครับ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 
หาซื้องัวเขาคอก
เอาทักทายกับพ่อใหญ่ก่อนครับ26,500 บาทราคา ห้องต่อรองได้ครับสองตัวน้องเอามา เบอร์
098
098
802
802
5724
5724ย่างชุ่มหน่อยศรีสะเกษอยู่เฮือนยังบ่ครับอยู่บ้าน
อยู่เรือนยังอยู่จ้ะ
โอ้มีงัว
มีงัวผู้น้อย
ผู้น้อยราคา
งัวแม่โคง งัวผู้น้อยตัวละ13,000
งัวผู้น้อยตัวละ13,000แล้วก็งัวโค้ง ราคา
27,500
27,500ครับอยู่ใกล้ ย่างชุ่มหน่อยกับเบิ่งงัวในคอกในฟาร์มน้องฟ้าได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ
เอาย่าง ไทยบ้าน ตัวแม่ เฮ้ยเดี๋ยวไป ให้บ้านค่ามันเท่าไหร่ครับนี่ใหญ่
ตัวละ3,500
หมื่น ราคาซ้ำกันเลย พี่น้องไทยบ้าน
ต่อได้
13,500 บาทเป็นราคาห้องครับต่อรองได้ ประมาณ80 เซน นี่ตัวกลางกับแม่น13,500ต่อรองได้ ให้บ้านแม่สาวหมดโอ้ย สาวบ่ สาวใหญ่พี่น้อง นี่ก็13,500 บาท หาเบิ่งไทยบ้านนะพี่น้องครับหลากหลาย ตัวนี้สูงกว่านี้ครับกว่าหมู่เนี่ยประมาณเมตรล่ะ ใหญ่มา3 ตัว ใหญ่ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่มีเบอร์โทรบ่
เบอร์เพิ่นนะหัวหน้า
ฝากเบอร์บ่ครับสะดวกบ่ เบอร์โทร
096
096
462
462
1564
1564มาจากอำเภอ
มาจากอำเภอยังซุ่มน้อย
โอ้ย่างชุมน้อยศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ มาจากย่างชุมน้อย มาแล้วบ่ ให้ไงบ่แม่ลูก พ่อเบิ่งเลขผู้ ค่ามันเท่าไหร่ครับนี่เพิ่นบอกไว้บ่27,500 บาท มาแล้วบ่
บ่
ให้เบิ่ง
ว่าจะเอาหยังมาสิได้ขาย
เจ้า ใหญ่เจ้าของเพิ่นอยู่บ่เจ้าของเพิ่นอยู่บ่พ่อใหญ่บ่
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เจ้าของอยู่บ่
นี่แหละเจ้าของยืนอยู่
ยืนอยู่นี่27,500 บาทครับ
ต่อได้
โอ้ ประมาณปี ราคาห้อง สูง120บวกครับ27,500 บาท นี่แม่นมาครับ
พูนครับพูน
ตัวใด
พูนเราเจ้าของมันจะไล่
ห้องงาตัวเดียวนี่บ่ อ๋อฝาก ขายไปแล้วห้องหมานแล้ว27,500เอามาจากอำเภอใดครับ สาวอุทุมพรศรีสะเกษ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เล่ รอยขุน ว่าบ้านปีครับปี สูงครับ125บวก ค่ามันเท่าไหร่ครับตัวนี้
24,000
24,000ห้อง ต่อรองได้เด้อ24,000 บาท124,000นี่แม่สาวน้อยครับ เมืองไทย ที่เด็ด เอาราคาพอฟังครับช่องเลย พอลำตัวยาวดีครับหนังหนาดี ประมาณปีแหละครับพวก13-14 เดือน ค่ามันเท่าไหร่ครับตัวนี้
25,500
25,500ห้อง ต่อรองได้เบิ่งเครื่องมันครับ มีเครื่องงามเลยอยู่แดดเนี่ย เบิ่งแผ่นหลัง พิมพ์นิยมครับร้อยนี่ ราคาห้องต่อรองได้ สองตัวเนาะมา
ครับ
ฝากเบอร์บ่ครับสะดวกบ่
0900
0900
377
307
377
377
988
988ทั้งหมด10ตัวเนาะ เอาทวนใหม่นะยานพลาดศูนย์ยังก่อน
0900
0900
377
377
988
988 10ตัวพอดีอยู่เฮือนมีบ่ครับโฆษณาเลย
นี่ครับนี่
อยู่เฮือนมีงัว
งัวชาโลเล่มีแต่ชาโลเล่ครับ
ชาโลเล่ ผู้เมีย
มีทั้ง ผู้มีทั้งแม่ลูก
อ๋องัวราคาเท่าไหร่ครับ
มีแต่สายใหญ่ครับ
แม่ลูกนี่เท่าไหร่
90,000ครับแม่ท้องครับ
โอ้แม่ลูก 90,000แล้วก็มี ร้อยได้อีกครับ
มีพ่อพันธุ์
โอ้พ่อพันธุ์ เสื่องเป็นระบบครับสมเป็นระบบ
ได้30แม่แล้ว
โอ้พ่อพันธุ์ชาโลเล่บ่
ครับ
อ๋อพ่อพันธุ์ชาโลเล่ก็มีพี่น้อง
800 กิโล
พ่อพันธุ์ชาโลเล่สมได้30ตัวแล้วค่ามันก็ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
65,000
65,000เนาะ พ่อพันธุ์ชาโลเล่ก็มีเด้อพี่น้องพี่น้องอยู่ใกล้ทางอำเภอ
อำเภอสนม
สนมสุรินทร์ก็เบิ่งงัวในคอกในฟาร์มได้
ครับ ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้งัวไปขายถิ่มเนี่ยโอ้
พี่พ่อน้องเบิ่งรอยขุนหลายๆ นี่ก็นี่นะครับ
แม่นเธอกี่ละ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยสูงครับ120บวก ค่ามันอะไรครับ
24
24,000ราคาห้องเราลองได้ครับ120บวกครับ24,000 9 เดือน10 เดือน นี่นะครับ
3,500
35,000เอ้ย23,500 120บวก งัวได้นี่ เรา2 ปีแล้วบ่ได้เขา จะงัวจักเดือนละ ประมาณ18-19 เดือนครับ เขา2 ปี เบิ่งจากเขานะครับ 23,500สองตัวบ่มา ขายแล้วตัวหนึ่ง
ขายแล้ว
ได้ค่าน้ำมันเลยตอน
ได้ว่าได้กับท่านได้ดอกค่าน้ำมัน
เอา บ่ <laughs> ขอฝากเบอร์ครับสะดวกบ่
ได้ค่าน้ำมันเครื่องถัง
งอเครื่องถัง
บ่ท่านได้เต็มถัง
ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ฮะ
หรือเอาไว้ก่อน
อันไหนก็
ฝากเบอร์บ่ครับ เบอร์โทร
082
082
107
107
2192
2192
ครับ
สำโรงทาบสุรินทร์
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สุรินทร์ อ๋อพี่น้องลวงมาใส่แม่ลูก ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
แรกครับ
ลูกแรกพี่น้อง แม่มันสมแล้วบ่หรือท้องว่าง
ท้องว่างครับ
ท้องว่าง แม่สูงครับ140บวก
ไปถ่ายรูปให้พ่อใหญ่นั่นนั่งนี่แล้วอยู่ในงาม
ลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
8ครับ
8 เดือนเอาแม่บ่ได้ขึ้นบ่ อ๋อแม่ขึ้นบ่ขึ้น ลูก8 เดือน ลูกก็สูงครับ135บวกค่ามันเท่าไหร่ครับ
94ครับ
94,000แยกลูก
ลูก47ครับ
ลูก47,000แม่
ทำกันครับ
47,000ลูก47,000แม่47,000ครับ
ครับ
แม่ลูกราคาห้องเนาะต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
เออลูกตัวแม่ครับใหม่เลย หาอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับนี่
นี่บ่
แม่น
ลูกจักตัวแล้วครับแม่นี่
แม่สาวครับ
แม่สาว
แม่น
เขายาวเขาดวน สูง140บวกถึง145ครับหนังหนาดี ขาแข็งใหญ่
สมได้2 เดือนนะมั้ง
สมโตหรือสมหลอด
สมหลอดครับ
ใบมีบ่
นี่ครับ
ใบอยู่ในรถบ่
กระป๋องอะไรนะครับ
โอ้ย แม่น
นึกว่าบ่ได้ยินนะ
นี่ยินว่าแฟนคลับก็ดี ส่ง SK 520ส่งไป27 กันยาครับ63ส่งไปท้องแรก ค่ามันเท่าไหร่ครับเนี่ย
65ครับ
65,000พี่น้องห้องเด้อตัวรองได้หนังหนาดิ เรียบก็งาม นม สี่บ่มีติง สองนมอยู่เฮือน
สองนมเอาไว้เฮือนครับ
ใช่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
เบอร์
ครับผมครับ
เบอร์โทร
092ครับ
092
5353ครับ
5353
599ครับ
599
ครับ
วาลินอุบล
วาริน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปพี่น้องย่างต่อ ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกสองโต
ลูกสอง ลูกอยู่มันจัก4 เดือน
ถึงนี่หรอก
ลูกกระผู แม่นี่ลูกสอง
โอ้ 66,000
แม่สูงครับ150บวกถึง155 66,000 บาท
66,000 บาท
ห้อง
ราคาห้อง
แยกบ่ครับนี่
บ่
บ่แยกเด้อพี่น้องนี่ลูกยางรอเลย 66,000นี่ เล็บก็งามครับ โยนมซีนิดนึงนิดนึง66,000 บาท ราคาห้องครับ ต่อรองได้เด้อ
นี่แม่มึงเห็นน้ำเนี่ยนี่
<laughs> เดี๋ยวครับเพื่อนเรียกคมเดียวออกมา
นี่ครบนี่48,000
นี่ขาแข็งรับประกันนะครับ
รับประกันเหมือนตัวนี้
นี่ก็รับประกันขาแข็ง
ครบนี่ 48 นี่ 48
ลูกโตผู้ ประมาณ 2 เดือน40,000เท่าไหร่กันเนี่ย
เอาตัวนี้เข้านี่ 48,000
48,000ครับ
ตัวนี้
48,000เด้พี่น้อง งัวแดงงัวมีเครื่องราคา ลงหลายครับ48,000 บาท ราคา เอาแดดเนี่ย ขาแข็งดีรับประกัน
จะมาสายกลับมา
48,000 บาท
เอาไปตัวจิตตัวเดียว ย่ายมีเงินแหลกว่าย่ายแหลกเงินเนี่ย
เอามาสองคม
สองคมเอามาสี่แม่เดียวสองแม่ขายแล้วยัง
โอ้
สาวเงา
เบอร์โทรใหญ่ยังก่อน
ฮะ
เบอร์โทรใหญ่ 0 098
098 424
424
5961
5961มาจาก
พุทธพรเอาแล้วบรรณศาสตร์
พุทธพรศรีเกตก่อนครับสวัสดีครับ มีโอกาสสิมาให้พี่ให้น้องไหมครับตลาดงัวส้มป่อยน้อย ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมันหมาน คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ